ก็อยากงอนทำไมเล่า งอนแล้วไปเททิ้งก็ไม่ต้องกินแล้ว ไม่ต้องกิน
โอ้ใครมองอยู่เนี่ย
อะ
ไม่ต้องกินแล้ว ก็ย่าจะตักให้กินไม่เอา ตักให้ไม่เอาเอาไปเทด้วยนะโอ้มันร้ายอ่ะ งอนมันเอาช้อนไปแล้วมัน ทำไงดีวะเทลงกับพื้นเลยนะแม่มันถ่ายไว้อยู่
ตักทิ้งเลย
เทแล้วแบบยังไม่หายอารมณ์งอนอ่ะ งอนเลย
นะ อะไรนะ คืออะไรนะ ไม่รู้อะ ไม่รู้เรื่อง อ๋อเดี๋ยวลงคอเองก็รู้เนี่ยมันจะลงคอเขาถึงตักให้เองไง
อ๋อเดี๋ยวลงคอ อืม
เองก็รู้นี่ เออ